สวัสดีท่านผู้ฟังครับวันนี้ไปอ่านเจอ Blockdit เรื่องของอุปสรรคคือทางออกนะครับเพราะทุกอุปสรรคคือการผจญภัยในสถานที่ที่เรียกว่าชีวิตเอามาฝากท่านผู้ฟังเพื่อจะได้ใช้เป็นประโยชน์แล้วก็จะได้เป็นแรงผลักดันในการต่อสู้อุปสรรคในชีวิตของแต่ละท่านกันต่อไปนะครับขอบคุณข้อมูลจาก Blockdit Bookie Cookies Podcast ด้วยนะครับรายละเอียดต่างๆท่านที่สนใจไปอ่านเพิ่มเติมกันได้แล้วก็ไปหาหนังสืออ่านกันได้นะครับ The Obstacle is the Way นะครับอุปสรรคคือทางออกเขียนโดยคุณไรอันฮอลิเดย์นะครับแปลโดยคุณฐานันดรวงกิตติธรนะครับสำนักพิมพ์วีเลิร์น ก็จะอยู่ในหมวดหมู่ของจิตวิทยาการพัฒนาตัวเองและการพัฒนา How to มีคำกล่าวของคุณมาคัส ออเรลิอัสนะครับได้กล่าวว่าการกระทำของคนเราอาจจะถูกยับยั้งได้ แต่ไม่มีสิ่งใดที่จะยับยั้งเจตนาและความเป็นตัวเองของเราได้ มนุษย์เรามีความสามารถในการปรับเปลี่ยนและดัดแปลงความคิดของเราจะเปลี่ยน อุปสรรคที่พบเจอให้กลายเป็นสิ่งที่เกื้อหนุนเจตนารมณ์ของเราอุปสรรคที่จะมาขัดขวางการกระทำจะกลายเป็นสิ่งที่ส่งเสริมการกระทำของเรา อุปสรรคที่กีดขวางเส้นทางก็จะกลายเป็นทางออก สิ่งที่คุณมาคัส ออเรลิอัสได้เขียนไว้นะครับกับสิ่งที่ถูกเขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้ของคุณไรอันฮอลิเดย์ซึ่งสิ่งที่ทั้งคู่ได้ถ่ายทอดออกมาเป็นหัวใจสำคัญก็คือศิลปะแห่งการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนั่นเอง มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับถ้าเราจะไม่เจอกับอุปสรรคอะไรเลยนะฮะ การได้ใช้ชีวิตไม่ว่าจะกำลังทำอะไรหรือว่าทำสิ่งใดอยู่สิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นั่นก็คือปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เราจะพบจะเจอไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ต้องเจออย่างแน่นอนเลยนะครับในหนังสือเล่มนี้ครับ The Obstacle is the Way ของคุณ Ryan Holiday ก็ จะมาปรับเปลี่ยนมุมมองของเราต่ออุปสรรคผ่าน3สิ่งนั่นก็คือผ่านมุมมอง ผ่านการลงมือทำแล้วก็ผ่านพลังใจ ในมุมมองเนี่ยนะครับได้บอกไว้ว่า it's not what happened to you but how to react to it that matters นะครับมันไม่สำคัญว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันสำคัญตรงที่คุณจะตอบสนองต่อมันอย่างไรต่างหากนะครับ มุมมองทัศนคติหรือว่า mindset สิ่งเหล่านี้ครับจะเป็นตัวที่จะกำหนดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราจะเป็นอย่างไร มุมมองก็คือวิธีที่ทำให้เรานั้นมองหรือว่าทำความเข้าใจในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา รวมไปถึงได้ใช้ในการตัดสินว่าสิ่งเหล่านั้นมีความหมายอย่างไร มุมมองของเราจะเป็นไปได้ทั้งแข็งแกร่งแล้วก็อ่อนแอ หากมุมมองของเราถูกครอบงำโดยความรู้สึกหรือว่าอคติมันก็จะมีแต่จะทำให้เรานั้นเดือดร้อนจากอคติของเราเองดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เรารู้สึกหมดแรงเมื่อเผชิญกับเหตุการณ์หรือปัญหาอุปสรรคต่างๆเราต้องเรียนรู้วิธีที่จะให้สิ่งเหล่านี้มีอิทธิพลต่อเราน้อยลง เราต้องแยกแยะความจริงออกจากความรู้สึกนะครับ รวมถึงคัดกรองอคติความคาดหวังความกลัวทิ้งไปจนกระทั่งเหลือแต่เพียงความจริง ไม่ว่าความจริงนั้นจะดีหรือร้ายก็ตาม และเจ้าความจริงนี้เองจะให้เรานั้นสงบสติอารมณ์ลง และมองสิ่งต่างๆอย่างตรงไปตรงมา และมันจะเป็นประโยชน์อย่างมาก เมื่อต้องต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆนะครับ ท่านผู้เขียนบอกว่าลองกำหนดมุมมองนะครับ ในทุกอุปสรรคมีโอกาสที่ซ่อนเราอยู่เสมอ เราทุกคนต่างต้องเผชิญกับช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากไม่ต่างกัน แต่น้อยคนนักที่จะสามารถมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ในวิกฤตต่างๆเหล่านั้น ข่าวดีก็คือสิ่งนี้ฝึกฝนกันได้นะครับ ทางผู้เขียนบอกไว้ว่าอย่างนี้ เราสามารถที่จะฝึกมองอุปสรรคเป็นโอกาสได้โดยเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆใกล้ตัวเราก่อน อย่างเช่น มีตัวอย่างนะฮะ ถ้าเราเป็นคนกลัวที่จะนำเสนองานหน้าชั้นเรียนหรือว่าในห้องประชุมอะไรก็แล้วแต่ แทนที่เราจะมองว่าเป็นอุปสรรคนะครับที่น่าหวาดกลัว เราสามารถพลิกแพลงแล้วก็คิดในอีกมุมหนึ่งว่า นี่มันเป็นโอกาสที่เราจะได้ฝึกฝนในการพูดต่อหน้าคนนี่นาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถือว่าปัจจุบันเองก็ถือว่าต้องเป็น skill ที่สำคัญด้วยใช่ไหมครับ ถ้าเรามองในมุมนี้ความกลัวก็มันจะลดลงไปได้มาก แม้ว่าเรายังกลัวอยู่ หรืออาจจะพูดติดขัดอะไรยังไงไปบ้าง แต่การที่เราได้เปลี่ยนมุมมองว่านี่คือการฝึก และการฝึกจะผิดพลาดบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ การที่เรามีมุมมองแบบนี้จะทำให้เราได้มีความกล้ามากขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เรากลัวไม่ใช่การพูดต่อหน้าคนอื่น แต่เรากลัวที่จะพลาดนั่นเอง เรากลัวที่จะพูดผิด เรากลัวที่ว่าจะทำออกมาได้ไม่ดี แต่ในเมื่อมันคือการฝึกฝนนะฮะ มันก็ไม่จำเป็นต้องออกมา perfect อะไรขนาดนั้นใช่ไหมครับ อันนี้ผมก็มีประสบการณ์ตรงเหมือนกันนะท่านผู้ฟังครับ เมื่อก่อนเองเนี่ยผมก็ กลัวมากเลยนะฮะ เหมือนแบบนี้แหละ ไม่กล้าที่จะพูดต่อหน้าสาธารณชน ไม่กล้าขึ้นเวที ไม่กล้าจับไมค์เลย แต่ด้วยภาระงานแล้วก็งานที่เราต้องได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาจากหัวหน้างาน หรือว่าจากหัวหน้าเราอะไรต่างๆก็แล้วแต่จำเป็นต้องทำเนี่ยนะครับ จึงทำให้ต้องทำอยู่บ่อยๆซ้ำๆหลายๆครั้ง จนเริ่มมีความกล้าฮะ แล้วก็เริ่มชิน เริ่มที่จะ ลองหาเทคนิคใหม่ๆ หาวิธีการใหม่ๆ ลองมาฝึกปรับใช้กับตัวเองดู เอามาฝึกพูดดูนะฮะ เราอาจจะไม่ต้องพูดให้เหมือนกับคนอื่นที่เราเห็นหรือว่าต้องเก่งแบบคนนั้นคนนี้ เอาเป็นแบบสไตล์ของเราก็ได้นะครับ ก็แต่ละคนก็จะมีสไตล์ มีแนวคิด มีวิธีพูดที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือต้องทำบ่อยๆ และซ้ำๆครับ ช่วยได้มากเลยนะฮะ ทำให้การตื่นเวที แล้วก็ทำให้การขึ้นไปพูดต่อหน้าที่ประชุมต่อคนเยอะๆเนี่ยทำได้ดีขึ้น และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือต้องฝึกลมหายใจนะครับ เวลาเราตื่นเต้นมากๆเนี่ยหายใจลึกๆนะฮะ สัก 5-6 ครั้งช่วยได้มากทีเดียวนะครับ เอาละมาฟังกันต่อนะฮะ เรื่องของหนังสือเล่มนี้ที่จะเอามาฝากท่านผู้ฟังกันต่อ เรื่องของอุปสรรคที่เราจะผ่านพ้นไปได้ เขาบอกว่าอุปสรรคของบางคนเป็นโอกาสในสายตาของใครอีกหลายคนนะครับ เมื่อเราฝึกฝน ที่จะมองอุปสรรคในมุมมองใหม่ๆ เราก็จะเข้าใจว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่ตัวอุปสรรคเอง แต่เป็นมุมมองและท่าทีอันสงบเยือกเย็นที่เราจะใช้รับมือกับมันนะครับ หากมองอย่างผิวเผินเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะหลอกตาเราได้ แต่หากมองเข้าไปลึกๆ เราจะเห็นสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา เราทุกคนสามารถเรียนรู้ที่จะมองสิ่งรอบตัวเราในมุมมองใหม่ มองทะลุภาพลวงตาที่หลายคนเชื่อว่าเป็นความจริง เราสามารถที่จะเลิกมองอุปสรรคว่าเป็นอุปสรรค และมองเป็นโอกาสก็ได้นะครับ ผ่านจากเรื่องของมุมมองต่ออุปสรรคไปแล้วถัดไปครับ เรื่องสติกันบ้าง จงมีสตินะครับ สิ่งสำคัญต่อมาก็คือสติ ไม่ว่ากระทำการใดก็แล้วแต่หากไม่มีสติทุกอย่างจะออกมาเละเทะหมดเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่บริษัทต้องเผชิญกับคู่แข่ง พนักงานฝีมือมีฝีมือนี่ลาออก ระบบคอมพิวเตอร์ล่มหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องทำในสิ่งที่ไม่คุ้นเคยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ ในตอนที่เผชิญกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ เมื่อมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เราจะทำยังไงนะฮะ คุณก็ต้องเผชิญหน้ากับมันอย่างไม่ย่อท้อและไม่ยอมแพ้ เราก็จะต้องตั้งสติเพื่อเตรียมรับมือนะฮะ ก็จะต้องพยายามรับมือกับเรื่องเลวร้ายต่างๆ เหล่านั้น ที่เกิดขึ้น ในชีวิตของเราในความจริงนะฮะ เราไม่เพียงต้องพบกับอุปสรรคที่เกิดขึ้น โดยไม่มีใครตั้งใจ แต่ในชีวิตจริง ยังมีคนที่จงใจกลั่นแกล้งเราด้วยก็มีใช่ไหมครับ หลายคนอาจเจอแบบนี้ คนเหล่านี้ต้องการให้เรานั้นเดินตามเกมของเขานะครับ แล้วก็ต้องการที่อาจจะเอาเปรียบเราก็ได้ คำถามก็คือ แล้วเราจะยอมให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นหรือเปล่า หลายครั้งที่เราต้องเผชิญกับแรงกดดัน ความเครียด ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ในช่วงเวลานี้ความสามารถไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นที่สุด แต่เป็นความเยือกเย็นและความสงบนิ่งต่างหาก เพราะว่าทั้งสองอย่างนี้จะช่วยทำให้เรานั้นดึงเอาทักษะและความสามารถของเราที่มีอยู่ในตัวของเราออกมาใช้ได้ คุณวอลแตร์ครับ นักปรัชญาของชาวฝรั่งเศสได้อธิบายเคล็ดลับ แห่งชัยชนะทางการทหารครั้งยิ่งใหญ่ของดยุคแห่งมาลโบโรไว้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือจิตใจที่เยือกเย็นและสงบนิ่งในยามที่มีภัยครับ อย่ามองว่าความสงบนิ่งเป็นเรื่องของความอ่อนแอ เพราะมันคือส่วนประกอบสำคัญของการมีสติ ซึ่งเป็นเรื่องของความเข้มแข็งในการควบคุมตนเองนั่นเอง การมีสติยังหมายถึงการยอมรับว่าตัวเองกำลังมีปัญหา และเมื่อคุณยอมรับปัญหาได้ คุณก็จะเริ่มหาทางที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากมีสติสิ่งที่เกิดขึ้นจะดูร้ายแรง น้อยลง และมันจะส่งผลต่อคุณ การยอมรับและไม่ปฏิเสธความจริงที่ว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้นั้น จะทำให้เราสามารถ หันมาทุ่มเทให้กับสิ่งที่เราสามารถควบคุมและเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งจะทำให้เรานั้นได้รับผลลัพธ์ที่ต่างกันออกไป ในลัทธิสโตอิกนะครับได้แปลเอาไว้บอกว่าบางสิ่งเราควบคุมได้ แต่บางสิ่งเราเองก็ควบคุมไม่ได้ ถ้าเปรียบเป็นการแข่งขันกีฬาครับ สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็เปรียบเสมือนกับกฎกติกาในการแข่งขันที่มันต้องเดินต่อไปไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน และนักกีฬาชั้นนำล้วนต้องปฏิบัติตามกฎกติกาเหล่านั้น เพื่อประโยชน์สูงสุดของพวกเขาเอง พวกเขาจะไม่เสียเวลาไปกับการโต้เถียงหรือว่าพร่ำบ่น เพราะไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์เลย การแยกแยะสิ่งที่ควบคุมได้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ออกจากกัน เป็นสิ่งที่สำคัญครับ มันจะเป็นคุณสมบัติที่จะแบ่งแยกคนที่ประสบความสำเร็จออกจากคนที่ไม่ประสบความสำเร็จนั่นเอง จงเลือกที่จะให้ความสำคัญเฉพาะสิ่งที่เราควบคุมได้ การทุ่มเทให้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ถือว่าเป็นการเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ถัดไปเรื่องของการลงมือทำครับ แน่นอนว่าความสำเร็จไม่อาจจะเกิดขึ้นได้หากปราศจากการลงมือทำ ที่จริงก็คือไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นได้โดยปราศจากการลงมือทำนั่นเอง การลงมือทำก็คือการกระทำ แต่ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ได้นะครับ การลงมือทำนั้นต้องเป็นการกระทำที่มีเป้าหมายด้วย เพื่อแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆที่อยู่ตรงหน้าเราอย่างเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็การลงมือทำควรประกอบไปด้วยความมุ่งมั่นและความยืดหยุ่น สองอย่างนี้จะทำให้เรานั้นเข้าใกล้เป้าหมายได้มากขึ้น การลงมือทำหรือว่าการแก้ไขปัญหาต้องใช้ความกล้า และวิธีการที่จะสร้างสรรค์ ไม่ใช่ความหุนหันพลันแล่น และความรุนแรง การลงมือทำจะเป็นสิ่งที่กำหนดตัวตนของเราได้ในอนาคต หนึ่งในนักพูดที่ยิ่งใหญ่ครับ เดมอสทีนิส เขาต้องเติบโตมาอย่างยากลำบาก เขาต้องพบเจอกับอุปสรรคต่างๆทุกรูปแบบเลย แต่การต้องเผชิญกับชะตากรรมอันโหดร้ายทำให้เขานั้นค้นพบสิ่งที่เขาต้องการนั่นก็คือ เขาต้องการจะเป็นกระบอกเสียงให้กับกรุงเอเธน เป็นนักพูดที่ยิ่งใหญ่ และเขาก็ทำตามสิ่งที่ตั้งใจไว้ได้สำเร็จ เพราะอุปสรรคที่ต้องเผชิญในอดีต และวิธีของเขาใช้ตอบสนองกับอุปสรรคเหล่านั้น เขาเลือกที่จะเปลี่ยนความโกรธแค้น และความเจ็บปวดเป็นพลังในการฝึกฝนและถ่ายทอดมันออกมาผ่านการพูดนั่นเอง มีคนเคยถามเดมอสเทนิสว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญ 3 อย่างที่จำเป็นต่อการกล่าวสุนทรพจน์ที่ดี คำตอบของเดมอสเทนิสก็คือการลงมือทำ การลงมือทำ และการลงมือทำนั่นเองครับ มนุษย์เราสามารถทำได้หลายอย่างได้ตามสัญชาตญาณ หากเรากำลังหกล้มร่างกายก็จะปกป้องด้วยการยื่นแขนออกไปข้างหน้าเพื่อป้องกันไม่ให้หน้าของเรานั้นกระแทกพื้น เราไม่คิดพร่ำบ่นหรือว่าโต้แย้งใดๆ เราแค่ลงมือทำ แต่ข้อเสียของการถูกควบคุมโดยสัญชาตญาณควบคุมก็คือ จะเฉื่อยชา ทำตัวอ่อนเปลี้ยเพลียแรงและไม่พยายามพัฒนาตัวเอง ในหลายๆ ครั้งเราเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นและรู้วิธีแก้ไขด้วยที่น่าจะได้ผล แต่เราไม่ลงมือทำอะไร เมื่อเวลาผ่านไปปัญหายังคงอยู่เหมือนเดิม และเลวร้ายกว่านั้นก็คือมันอาจจะบานปลายมากกว่าเดิมด้วย เราทุกคนเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วครับ จุดที่เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันหนักหนาเกินไป จุดที่รู้สึกอยากจะยอมแพ้ จากนั้นเราก็แก้ปัญหาด้วยการออกไปเที่ยวเตร่หาความสุขไปนั่งรอความช่วยเหลืออะไรต่างๆบ้าง การเลือกที่จะไม่ใส่ใจหรือแกล้งทำเป็นลืมปัญหาอาจจะทำให้เรารู้สึกดี อย่างไรเสียเราก็รู้ดีอยู่แก่ใจว่าการทำแบบนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ทั้งคุณทั้งผมก็ต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง และต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ คนเราเปลี่ยนแปลงเรื่องแย่ๆให้เป็นโอกาสทองได้เสมอครับ แน่นอนว่าเราสามารถที่จะพร่ำบ่นได้ การเป็นคนเก็บกดอารมณ์ไว้ไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก คนเราสามารถบ่น สามารถถอนหายใจได้ สามารถหยุดพักได้นะครับ แต่อย่านานจนเกินไป เพราะว่าคุณต้องไปจัดการกับปัญหาของคุณ และเอาชนะปัญหาเหล่านั้นนั่นแหละ ที่จะทำให้เรานั้นแข็งแกร่งขึ้น เขาบอกว่า no one is going to come help you, no one's coming to save you คุณเดวิด กอกกินส์ได้บอกไว้นะครับ ไม่มีใครช่วยคุณได้ หากคุณต้องการที่จะบรรลุเป้าหมายที่จะตั้งเอาไว้ หากคุณยังต้องการที่จะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ คุณต้องออกไปเผชิญหน้ากับปัญหานั้นนะครับ หลายครั้งชีวิตก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการ หลายครั้งเรารู้ว่าปัญหานั้นคืออะไร และในหลายๆครั้ง เราก็รู้ด้วยซ้ำว่าต้องการที่จะจัดการกับปัญหาตรงหน้านั้นอย่างไร แต่เราก็ไม่ลงมือทำ เพราะกลัวว่าจะเป็นความเสี่ยงเกินไป เรามองว่าตัวเองนั้นด้อยประสบการณ์ และกลัวว่าทุกอย่างจะไม่เป็นไปตามที่เรานั้นคาดหวัง ดังนั้นควรเลิกลังเลและก็ควรลงมือทำนะครับ เราต้องเริ่มต้นด้วยการก้าวแรก จึงจะออกเดินทางไปไหนต่อไหนก็ได้ เมื่อต้องประสบกับปัญหาระหว่างที่กำลังมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายครับ อย่ามัวนิ่งเฉย และตัดพ้อว่าตัวเองไม่มีทางทำสำเร็จ เพราะหากคุณยังไม่ได้ลองพยายาม คุณก็จะย่ำอยู่กับที่ หากคุณประสบความสำเร็จคุณก็ต้องสร้างมันขึ้นมาเองนะตอนนี้ โดยเริ่มจากการลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ถัดไปครับ ผู้เขียนพูดถึงเรื่องของพลังฮะ พลังที่ต้องต่อสู้กับเรื่องอุปสรรคปัญหาต่างๆ เรื่องแรกก็คือพลังใจครับ พลังใจคืออะไรครับ คืออำนาจภายในของตัวเราที่ปัจจัยภายนอกไม่สามารถเข้ามาบั่นทอนได้ มันคือไพ่ไม้ตายของเรานะครับ หากการลงมือคือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเรายังพอที่จะสามารถควบคุมคาดการณ์ได้ พลังใจก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องพึ่งพาในยามที่สถานการณ์อยู่เหนือการควบคุมนั่นเอง เมื่อเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ สิ่งเดียวที่เราพอทำได้ก็คือ เปลี่ยนแปลงมันให้มันเป็นบทเรียนครับ อุปสรรคในชีวิตไม่ได้ทำให้เรานั้นรู้สึกแย่ไปเสมอ บางครั้งมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็เป็นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเราเลือกที่จะยอมรับและปล่อยให้มันนำทางชีวิตเรา อุปสรรคจะผลักดันเราไปในจุดที่เราคิดว่าไม่น่าจะไปถึง ทั้งยังช่วยพัฒนาทักษะที่เราไม่คิดจะฝึกมาก่อนด้วย แน่นอนว่าใครๆ อยากจะเกิดมามีทุกอย่างเพียบพร้อม แต่เราเลือกเกิดไม่ได้ และหากเราต้องปรับตัวเพื่อรับมือกับอุปสรรคที่เกิดขึ้น เราต้องยอมรับมืออุปสรรคนั้นซะก่อน เราอาจคิดว่าเราไม่อยากยอมแพ้ให้กับโชคชะตา แต่อย่าลืมไปว่าไม่ใช่แต่เราที่ต้องยอมรับในสิ่งที่เราไม่อยากรับ มนุษย์ทุกคนต่างประสบพบเจอกับปัญหาอุปสรรคของตัวเองทั้งสิ้น แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะปล่อยให้โชคชะตามาขัดขวางไม่ให้เรานั้นไปถึงจุดหมายใช่ไหมครับ แต่บางครั้งเราอาจต้องเลือกเส้นทางใหม่และยอมเสียเวลาไปบ้าง เมื่อเราทำความเข้าใจได้แล้วว่า เราไม่สามารถที่จะควบคุมโชคชะตาได้ หากมีปัญหาหรืออุปสรรคที่อยู่นอกเหนือการควบคุม ทางเลือกที่เรามีก็คือการยอมรับมัน และสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวกับการยอมรับมันก็คือเราไม่จำเป็นต้องชอบมันเพื่อที่จะยอมรับมัน หรือใช้ประโยชน์จากมัน เราก็แค่ยอมรับความจริงและก้าวต่อไป ลัทธิสโตอิกครับเคยได้เรียกแนวคิดนี้ว่าศิลปะแห่งการยอมรับความจริง ต้องเข้าใจก่อนว่าการยอมรับความจริงไม่ใช่ยอมแพ้ กลับกันการยอมรับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นต้องอาศัยทั้งความพยายามและจิตใจที่มุ่งมั่น จึงมีเพียงคนที่แข็งแกร่งจริงๆเท่านั้นที่จะสามารถยอมรับความจริงได้ และเมื่อเราสามารถยอมรับความจริงได้ เราก็จะสามารถเปลี่ยนอุปสรรคเป็นทางออกได้ครับ หวังว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะฮะทั้งเรื่องของมุมมองเรื่องของการลงมือทำเรื่องของพลังต่างๆเหล่านี้นะครับ จะได้เป็นวิธีการที่แต่ละท่านสามารถนำเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันในแต่ละท่านนะครับ เอาไปใช้สู้ เอาไปใช้ฟันฝ่ากับอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีกันทุกท่านครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ สวัสดีครับ